ประกาศกรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องเฝ้าระวังภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในระยะ สองถึงสาม วันนี้ ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายทรัพยากรธรณีเฝ้าระวังภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในระยะ สองถึงสาม วันนี้ เนื้อหาใจความของประกาศนะครับ กรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวัง แจ้งเตือนธรณีพิบัติภัย ของกรมทรัพยากรธรณี และประชาชนทั่วไป พื้นที่จังหวัดแพร่ น่าน เชียงราย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล เฝ้าระวังภัยดินถล่ม และน้ำป่าไหลหลาก ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่ม บริเวณอำเภอวังชิ้น ลอง จังหวัดแพร่ บ่อเกลือ ปัว เฉลิมพระเกียรติ ท่าวังผา สันติสุข จังหวัดน่าน อำเภอเวียงป่าเป้า แม่สวย เวียงเชียงรุ้ง เทิง เชียงราย อำเภอลับแล ท่าปลา น้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอชาติตระการ วังทอง นครไทย จังหวัดพิษณุโลก อำเภอหนองไผ่ หล่มสัก หล่มเก่า เขาค้อ วังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย อำเภอขลุง มะขาม เขาคิชกูฏ สอยดาว โป่งน้ำร้อน จันทบุรี อำเภอบ่อไร่ เขาสมิง เกาะช้าง จังหวัดตราด อำเภอเมือง กะเปอร์ ละอุ่น กระบุรี สุขสำราญ จังหวัดระนอง อำเภอคุระบุรี ตะกั่วป่า ตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา อำเภอเมือง เขาพนม เกาะลันตา จังหวัดกระบี่ อำเภอห้วยยอด ปะเหลียน ย่านตาขาว จังหวัดตรัง อำเภอทุ่งว่า ละงู และควนกาหลง จังหวัดสตูล เนื่องจากนะครับ มีปริมาณฝนตกหนัก โดยวัดปริมาณฝนได้มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ประกอบกับยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ชั้นดินอุ้มน้ำไว้มากนะครับ อาจจะส่งผลให้เกิดดินถล่มได้ ทั้งนี้ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวัง แจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยของกรมทรัพยากรธรณี เตรียมความพร้อม เฝ้าระวังภัย และวัดปริมาณน้ำฝนอย่างต่อเนื่อง หากเกิดเหตุขอให้แจ้งเตือนสถานการณ์ดินถล่มและน้ำป่าไหลหลาก ให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบ และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมปฏิบัติตามแผนเฝ้าระวังที่ได้มีการอบรมกันไว้นะครับ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือน เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้านะครับ ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ บางพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ เนื่องจากจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาว และเวียดนามทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ